นี่ก็เป็น เหรียญ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับรุ่นบารมี บารมีคูณห้าห้านะครับที่ช่วยในการสร้างอุโบสถหินอ่อน วัดพายัพ อันนี้มีอยู่ หกเหรียญเหรียญละสองร้อยบาท นะครับเหรียญละสองร้อยบาท เราก็มาดูรายละเอียดของเหรียญความคมชัดนะ เนี่ย ร่องรอยการแกะและเหรียญเนี่ย เป็นเหรียญขัดเงานะครับผิวไฟเดิม นะการตอกโค้ดโค้ดแบบนี้ไม่ใช่การตอกแต่เป็นการยิงเข้าไป ใช่ไหม อ่า นะเพื่อนๆสังเกตดูนะมันคล้ายๆกับตัวหนังสือในเหรียญของหลวงปู่ทิมปีหนึ่งแปด นะครับ นี่ แต่ส่วนหนึ่งก็คือว่า องค์หลวงพ่อคูณเนี่ยเขาแกะสด รายละเอียดการแกะสดแต่ตัวหนังสือพวกนี้เนี่ยเป็นเทคนิคของ ซี เอ็น ซี หลวงพ่อคูณปริสุทธโธเหรียญนี้เหรียญละสองร้อยบาทนะครับอ่าตั้งแต่ปีห้าห้านี่ก็สิบสองปีละ นะครับ โอ้หมายเลขเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งโอ้โหเลขสวยว่ะ อ่ะ นะ โอเค